หนึ่งกระเล็กนะอ่าหายโยเฮ้ยกิดผิดนี่เราาคนดูอยู่นะแอมวันนี้ก็มาพบกับรายการเฮ้ยฝึกการเป็นกับดักตัวพ่อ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  EP ที่หนึ่งนะฮะ ฮ่าาฮ่าโอเคขอเวลาอกแอบหนึน่งน,นะคะ อ่ามาเรากลับมาแล้วอะไรครับนี่อ่ะอเะชิเพิบเพิบเ,เ,เนี่เฮ้ยกลับมานั่งแพร่มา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 ,มาผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว กลับมาแล้วฮะเขอให้ที่ผ่ายไปนานมาวันนี้ก็ตามชื่อคอนเทนต์เรานะฮะเราจะมาฝึกการเป็นกับดักที่ดีกันนะขอรับก่อนอื่นเลยตอนนี้มีคนดูทั้งหมดสามแปดสิบสองคน <c oughs> อ้อแปสิบสองคนแล้วฮะสวัสดีครับ <c oughs> ดีครับพี่ดีครับพี่พี่วันนี้เราจะมาฝึกการเป็นกับดักที่ดีกันนะฮะโย <Yo! S 2> ก่อนอื่นเลยผมให้ทุกคนผมจะถามทุกคนว่าจะถามว่าอะไรวะอ๋อผมผมจะต้องผมไปฝึกไอ้นี่ย่ะทำเสียงผู้หญิงมาฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องแอมสวัสดีค่ะ เอาใหม่อีวกเวลานอกคะพี่อายุสิบแปดไม่ใช่ฮะไม่ถึงสิบแปดฮะเอ้ยอายุสองขวบฮะเฮ้ยฮึบอ,อ,อเราจะมาฝึกทำเสียงผู้หญิงกันนะฮะอันดับแรกถ้าเกิดจะเป็นกับดักที่ดีต้องทำฝึกทำเสียงผู้หญิงก่อนโมเดลที่โมเดลน่ารักจังขอบคุณะฮะ อันนี้ก็อยา,ากแอปเนลิตี้ฮะทำง่ายๆก่อนอื่นเลยเราต้องทำเสียงผู้หญิงนะฮะสวัสดีคนดูด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาฝึกทำเสียงผู้หญิงนะฮะมาเริ่มเลยแอมสวัสดีค่ะทัก,กับผมทบก,กับหนูเทพแห่งใ,ใ,ใจใจเกเรนะคะขออย่างีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะเออยังไม่เหมือนอะโ <c oughs> มเดลน่ารักจัง <c oughs> ขอบคุณครับ มา,ามาฝึกฝึกยังไงดีอะเมื่อกี้เหมือนยังผมไม่มั่นใจอาจจะยังไม่เหมือนกันแ้เพื่อความมั่นใจผมจะทําให้มันเหมือนผมจะพยายามฮะสวัสดีครับคุณโลสซโชชิมยิมใช่ไหมผมอ่านชื่อถูกใช่ไหมเรลิตี้ใช่ไหมฮะคุณมินิอนเมชั่นถูกและวนี่มันกับดักของแท้สว,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ุณเทพมมค่เมคาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะก็จะพยายามเป็นกําดักที่ดีให้ได้เลยค่ะทุกคนให้กดใจนะคะเป็นกำบักใจหนูได้มากมาเลยไม่แน่ใจะว่าเหมือนหรือยังนะแต่ว่าหนูจะพยายามฝึกฝึกฟูซินซีมมอ อนึกว่าเป็นผู้หญิงเลยเกิดเข้ามาดูโโอ้พวกแกพวกผีจหายแป้บนึง่งมามามาเมื่อกี้เกี่ปัญหาได้หน่อยเล่นเกมไหมคะวันนี้ยังไม่เล่นครับผมที่ทำเสียงเทสดีหน่อยอเฮ้ย สวัสด,ดีเสียงต่ำกว่านี้น่าจะดีนะครับโอเคครับขอบคุณครับมาลองดูสวัดสด,ดีค่ะก็อย่นดนี้ตอนรั้นก็สุช่องเทพมีใจใจเกเลนนะคะเออ <c oughs> เล่นเกมไหมคะ <c oughs> เอ๊ะอ่านไปแล้วนี่หา่ายังไม่เล่นฮะยังไม่เล่นก็ <c oughs> ผมยังผมเป็นผมเป็น ผู้หญิงผมยังใช้ตัวละครผู้ชายเลยเห็นไหมฮะนึกว่าเป็นผู้หญิงอ๋อเดลผมออกจะผู้ชายขนาดนี้ทำไมคนดูมองว่าเป็นผู้หญิงฮะไม,<อ>ไม่เข้าใจเลยอ่ะไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่เข้าใจเลยค่ะทำไมถึงมองว่าหนูเป็นผู้หญิงหรอคะหนูเป็นผู้ชายนะ เป็นผู้ชายนะคะัอ oh. อ uh. ๋อเลืออีกแล้วเลืออีกแล้วว้ายสวัสดีคนดูทั้งหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพแห่งใจใจเกเรนะคะแล้วก็สามสิบหกคนอีกแล้วผู้ชายก็ช่างน่ารักพี่เป็นเกเรครับไม่ใช่เกย์ครับแค่ทำคอนเทนต์แนวกับดักเฉยๆไลฟ์ในเรียลิตี้ได้ไหม ไม่ไลฟ์ครับผมแค่เกิดตามให้แล้วค่ะขอบคุณครับเออพี่ไลฟ์มนิลตี้วด้ไหมไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ได้ไลฟ์แล้วครับเมื่อก่อนไลฟ์แต่ว่าเออเมื่อก่อนตัวละครผมไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า <laughs> พี่เล่นเกมอะไรบ้างครับก็มี r o v r o v โปเกม o n ยูไนต์โปเกมอนโกแ n นเวสซัมบี สปีดิฟเตอร์ประมาณนี้ฮะเกมขำๆทั้งนั้นไม่เคยเล่นเ,นเกมจริงจังหรอฮะอยากเล่นอาวีกับพี่อ่ะจะดีหรอฮะเล่นได้เก่งนะคะเล่นแอมนี่เหมือนกันค่ะเออหนูเล่นแอมนี่เหมือนกันค่ะเก้ครับผมคุณเรติจิ้มดวงดีครับ อยากเล่น rv กับพี่ครับผมเล่นไม่เก่งครับเล่นไม่เก่งนะผมเล่นไม่เก่งนะคะใจเกเรห้ฮมตัวเองไม่ให้รักเธอเดี๋ยแห่เธอกับดักเล่นแค่สองเกมหรอคะเอ่อแล้วนึ่นะให้เกิดเกมออนไลน์ใช่ไหมแล้วนึ่นะครับเกิดเกมออนไลน์ผมนับนิ้วแป๊บนะ ก็จะมี ROV Speed d i f โปกติมันอยู่ไหนสามเกมครับผมก็นะเคยโหลดแอปนี้เหมือนกับพี่แต่ว่าผมเป็นตัวละครผู้ชายโอเคครับผมคุณมุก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 ติดตามแล้วนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ชื่ออะไรในแอปเรลิตี้เออ ชื่อว่าต้นกายเกมฮะผู <c oughs> ้ตดตามประมาณ100ร้อยกว่าคนติดตามแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะคะที่กดตามให้หนูท่านเทพขอบคุณที่กดทุกปุ่มให้หนูเลยนะคะสัญญาว่าจะเป็นกับดักที่ <c oughs> ดีในอนาคตอย่างแน่นอนฮิฮ <c oughs> ิ แล้วก็พี่นัดตัวเรนอาวีอ่ะเออท่านัดเหรอฮะเอมถ้าเกิดตัวท่านัดแล้วก็เออไม่มีฮะเล่นตามอารมณ์แต่เกิดถนัดใช่ไหมที่เล่นบ่อยมันก็แล้วแต่ตามตามอายุเนาะถ้าเกิดสมัยก่อนผมชอบเล่นอันเลนฮะตอนนี้ชอบเล่นพวกเดอะฟงเดอะแฟลชซึ่งสำหรับกับดักซึ้อสุดสำหรับกับดักครับขอบคุณครับ คุณลูฟี่สวัสดีค่ะคุณลูฟี่เจกันอีกแล้วนะคะเหมือนกันครับ <laughs> สวัสดีครับเทพใจเกเรสวัสดีค่ะ, <laughs> ก,ะ,คะก็จะพยายามพี่จะไลฟ์ทุกวันไหมคะเอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันเอลไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่จะพยายามไลฟ์ทุกวันนะครับแต่ว่า ันนี้มีใครเปิดเทอแล้วบ้างคะติดตามนั้นนะครับขอบคุณครับ,ขอบ,ข,อบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วพี่แล้งอ,อะไรใน ROV ครับเออจะไม่ได้ว่าไดมอนด์หนึ่งหรือของเมนเดอร์วีแล้ว <c oughs> ผมเล่นอยู่เมื่อเช้าอะ่ะ oh, โอ้ยชิตแอลตีลังกาเชยเมื่อกี้โอ้ยชิต เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าพี่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเทปกับดักผมรู้นะเพราะว่าพี่เป็นผู้ชายเพราะเสียงพี่ไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะจะไม่งั้นผมไปตั้งชื่อไลฟ์ว่าฝึกการเป็นกับดักเอ๊ะผมตั้งชื่อไลฟ์ว่าอะไรวะหนึงผมดูแปบบ๊บเริ่มต้นการเป็นกับดัก EP ที่หนึ่งค่ะเริ่มต้นการเป็นกับดัก EP หนึ่ง ตึกสักร้อย EP สมมติละรอยไลฟ์สักร้อยวันเสียงร้อน่าจะแบบเป็นผู้หญิงแท้หนึ่งล้านตัวเซนอาจะพยายามทำให้เหมือนผู้หญิงมากสุดนะขอรับก็ไลฟ์แบบนี้พี่ทำอย่างไงคะ <c oughs> ไปแล้วบายบายครับผมจะไปโรงเรียนบายบายคุณมินิแอนิเมชั่น คุณผมไปโรงเรียนพวกนี้แล้วครับสู้ๆฮะผมก็ไปเหมือนกันเฮ้อแล้วแบบนี้ทำย่างไงครอ้อยจะไม่ได้บอกเลยก็เดี๋ยวทูบฮะดูที่ปุ่มสามกดปุ่มบวกกดปุ่มสกรีนแคส s ์นะฮะจากนั้นก็เออแล้วไงนะกดปุ่มไลฟ์สดกดปุ่มสกรีนแคส s ์แล้วก็ตั้งชื่อไลฟ์ฮะแล้วก็มันก็จะให้อ่านหน้าจอแล้วก็ค่อยแอปเลลิตี้แล้วก็เริ่มไลฟ์เลยฮะ เดี๋ยวมานะคะโอเคครับผมโอเคค่ะก็จะได้ไปโรงเรียนแล้วไหมเอไม่หมายถึงว่าก็จะได้ไปโรงเรียนแล้วไหมโรลี่สี่สิเซครับเทพกับดักหมาถึงผมแล้วฮะตอนนี้ผมเป็นโรลี่อยู่ฮะเนี่ยสวัสดีครับคุณเมฆสองหรือผมเล่นแฟนเบสซัมบี้ดิทำคลิปสอนไลฟ์ได้ไหมครั ได้ครับจัดไปท่านคลิปสอนอะไรแล้วจะมีคนดูผมใช่ไหมผมรู้นะที่บอกคุณดูผมอะเพราะว่าผมเป็นกับดักไม่นะคนดูเหลือสิบคนเลยเขาบอกว่าเป็นกับดักใจร้ายอะ่ะตอนนี้ผู้ติดตามเราเท่าไหร่แล้วอะ่ะ <laughs> พิตามตามช่างตัวเองยังไม่รู้เลยูิตามเราูดตามเราหนึ่งพันแดราสิบแคนอีกสองคนจะถึงพ9นเ้าร้อแล้วนะพันเก้าร้อยแล้วจะสองพันแล้วจะสองพันซับแล้วนะคะ <c oughs> <c oughs> อันนี้ผมก็แอบ,บน้อยใจนะว่าเอ้ยไม่น้อยใจผมก็พูดไปงั้นแหละอืมเล่นเกมพืชเฟบี้อีกแล้วฮะจะกดติดตามดีไหมนะกดเถอะฮะขอล้องถ้าเกิดกดให้ตอนนี้เอาไปเลยกำดักตัวจริง นานาคผมขึ้นไรแล้วก็เล่นเกมมาด้วยก่อนเดี๋ยวผมไป้องเล่นก่อนนะครับผมอยู่ประเทศลาวได้ฮะคุณเมฆสองสวัสดีคนดูใหม่ด้วยนะคะ <c oughs> <c oughs> เอ <c oughs> มอยากรู้ทำอย่างไรเสียงให้มันเหมือนผู้หญิงอะ่ะผมดูคลิปแล้วนะแต่ว่าผมก็พยายามผมพยายามฝึกอยู่เนี่ยกดก็ได้กดแล้วขอบคุณคุณเลิศนภา,าแก้วเกศด้วยนะฮะขอบคุณครับ 1,899คนแล้วนะครับ <trilogy> อีกคนเดียวจะ1,900แล้วผมล้อเล่นลองเรียนประเทศเราปิดเทอมแล้วจริงเหรอฮะจริงเหรอคะคุณเมฆเพื่อนบอกว่าเราเสียงเหมือนผู้ชายนิดหน่อยเข้าใจครับผมก็เคยเจอผู้หญิงเสียงแบบเสียงเข้มๆอยู่แต่ก็ไม่ได้เข้มมาก นั่งเรียนผมห่างจากบ้านสองโลโทำเสียงต่ำแล้วห่อเล้นจริงเหรอฮะแบบคือยังไง <c oughs> ทำเสียงต่ำแล้วห่อเล่นผมตั้งใจดูแลพี่ทุกๆวันแต่ผมไม่เห็นไรพี่เลยครับพี่เทพอืมอ่า เรื่องไลฟ์ไม่ขึ้นนี่ผมก็ไม่ได้ช่วยอย่างไงนะฮะแต่ว่าจะบอกเวลาให้แล้วกันผมน่าจะเริ่มไลฟ์ประมาณบ่ายครึ่งถึงบ่ายสองนะฮะเออหมายถึงวันนี้อะนะ <c oughs> เออไม่ใช่บ่ายสองจะไปนะหมายถึงเวลาเปิดไลฟ์ช่วงปิดเทอมแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะเปิดเทอมแล้วเพราะฉะนั้นเวลาไลฟ์อาจจะเป็นช่วงเย็นหรือบางวันผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะฮะต้องขออภัยทุกคนด้วยแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมจะมีตารางมาให้ฮะ โรงเรียนบ้านนาลอ็อกคือที่ผมเรียนครับแท่นเทพกับดักธนูชัยเรือโบชอบเชื่อพี่ขาหนูโหลดหนูโหลดเกมนี้มาเล่นหนูเล่นไม่เป็นผมอยากสอนนะฮะแต่ผมสอนไม่เป็นเหมือนกันไปแล้วนะคะพี่เจอกันฮะคุณมุกมุกแล้วเจอกันแล้วเจอกันใหม่ฮะคุณมุกมุก ก็เออมนผมยังทำเสียงต่ำและห่อเลยเนี่ยเป็นเลยแบบอือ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 อ่ออืออืัอือารอเืออเออืออืออืงองเอืออืออืออัออืออืออืฮอือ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 อคออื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 รอืเอืออืออืออืพอืเอือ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 อวบอืองืออืออือาืาืออือาเออืออืออืออออ าอายุสองขวบจริงๆอายุสองขวบจริงๆนะคะเกียรตสองไม่พี่สิบสองไม่ถึงไม่ถึงก็บ้าละสิบสองสิบสองไม่ใช่ค่ะอายุอายุเยอะขึ้นไปบอกเลยว่าหนึสองขวบเองอ้า เป็นไรไหมฮะเนี่ยคุณเอซาดาเป็นไรไหมฮะตอกของข้างบ้านของข้างบ้านแล้วเป็นอะไรเยอะไหมอ่ะเจ็บหรือเปล่า <laughs> ผมอายุสิบสองครับโอเคครับหมัดยางยืดใส่คนไม่ติดตามเทพกับดักดีมากฮะพี่ลังเกมยรฟีไฟได้เปล่าครับเออ ได้ครับถ้าเกิดคณขอมาเยอะนะเอเยแต่ผมหิวข้าวผมหิวข้าวออ,อ,อไปกินข้าวกี่โมงดีอ่ะหรือว่ายัางไม่ไปกินดีเอยคิดหนะักอี๋ เอชวยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับว่าเสียงเหมือนผู้หญิงหรือเปล่าคนดูลดลองอ๋อปกติฮะผมไปหาป้าก,ก่อนนะครับได้ครับคุณแม่เช่าดีครับผมบไายบายครับเจอกันไลฟ์หน้าฮะพี่แดนฟรีไฟไม่เล่นนะฮะพี่รู้จักสิฮะอ,อายุโอเคโหเขาดังจะตาย แ <c oughs> อเราคอมเมนต์ทิ้งไปแล้วไหมนะทำไมทำไมไม่เล่นฟรีไฟล์ล่ะฮะเออไม่ค่อยถนัดเกม FPS ฮะเอยไม่ใช่ Battle Royale สิ <c oughs> ถ้าเกิดเกมที่ผมเล่นสมัยก่อนก็จะมีพวกไม่ใช่เกมออนไลน์นะไปเล่นมานเพื่อนก็จะมีพวกสตีดไฟเตอร์อะไรพวกเนี้ย <laughs> <laughs> ผมอยากเล่นด้วยเดี๋ยวผมเล่นด้วยอันนี้ไงครับคุณกันนะทิอาทิคุณเล่นกับคุณวิวโซวานเอ็นสิฮะรับรองรับรองอะไรไม่รู้แต่รับรองไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเขอบ่ายสอนเดี๋ยวผมไปขึ้นไลฟ์สดแบบปกติดีกว่าสวัสดีฮะคุณยูบั เล่นอารด้วยได้ไหมครับได้ครับแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะ <c oughs> เล่นฟรีไฟล์แล้วเพิ่งโดดล่มแล้วตายเลยอ้าวแซดเลยฮะผมเล่นด้วยได้ฮะมาอย่างฟรีไฟล์หรืออาวฮะ <c oughs> ไปตามที่แล้วขอบคุณคุณจิรายุมากเลยนะฮะเพราะคุณจิรายุทำให้เรามีผู้ติดตามถึง1 9 0่กับอีกสคนฮะปลบมือครับอาร์ RV, RV. โอเคฮะแต่ไม่ใช่วันนี้นะครับไม่ใช่วันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ขออนุญาตขึ้นไลฟ์สดในคอมพิวเตอร์นะฮะผมไม่รู้ว่าทุกคนจะตามผมมาหรือเลปล่านะดิเพราะผมยังไม่ไลฟ์สดช็อตพรุ่งนี้ตอนไลฟ์ตอนไหนอะฮะไลฟ์น่าจะช่วงเย็นนะฮะไม่ก็อาจจะหยุดไลฟ์แอป,ปนี้ผมเคยใช้จริงเหรอฮะแต่ผมว่า ผมไปขึ้นไลฟ์สดในคอมแป๊บหนึ่งคะเดี๋ยวผมมาสักประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่าว,ว่าวอะไรไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวผมกลับมาฮะแปบ๊บหนึ่งแปบบ๊บเดี๋ยวสัญญาผมชื่อออกัสสวัสดีฮะคุณออกัสแล้วเจอกันใหม่ยี่สิบนาทีข้างหน้าเจอกันฮะ